มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆในขณะที่คนไทยหลายคนเนี่ยมองว่าไทยเติบโตต่ำนะครับหนี้ครัวเรือนสูงธุรกิจเนี่ยเติบโตไม่ทันเวียดนามแล้วเวียดนามนี่โตเอาโตเอาถูกไหมฮะแต่ผมจะบอกว่าคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะวันนี้เนี่ยการเติบโตของเวียดนามก็มีทุนไทยเข้าไปสร้างเม็ดเงินไหลกลับเข้าประเทศไทยเราเหมือนกันเป็นไงเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ติดเพื่อนคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่ชวนคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องการเติบโตของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเวียดนามของเราและทุนไทยเนี่ยหรือว่าบริษัทใหญ่ๆของไทยเนี่ยทำเงินเข้าประเทศอย่างไรบ้างนะครับคือผมเข้าใจนะครับว่าวันนี้เนี่ยหลายคนก็มองหุ้นไทยบริษัทไทยตลาดไทยอสังหาไทยเนี่ยไม่ค่อยจะเติบโตสักเท่าไหร่เหมือนพวกเราเนี่ยนะครับผ่านจุดที่พีคมาแล้วเนาะจุดที่แบบเติบโตคนให้ PE กันสูงๆมาแล้วมาวันนี้เนี่ยเติบโตเพียงแค่เปอร์เซ็นต์ 2% เท่านั้นเองนะครับแต่กับการประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยเติบโตทีแบบโอ้โหหลายเปอร์เซ็นต์เลยแบบ double digit หุ้นก็เติบโตแบบก้าวกระโดดประเทศไทยก็เรียกว่ามองตาปิบๆนะฮะแต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วการเติบโตของเพื่อนบ้านเนี่ยโอกาสของธุรกิจไทยก็เป็นเหมือนกันเพราะวันนี้ครับมันไม่ใช่กระจุกตัวที่ไทยแล้วทุกคนก็ลงทุนต่างประเทศได้รวมถึงบริษัทไทยด้วยเพราะยกอย่างแบบนี้เขาว่าอังกฤษนะครับหรือประเทศที่เติบโตต่ำๆหรือมีผู้สูงอายุเยอะๆมากกว่าบ้านเราเขาเนี่ยก็กำลังขยายเติบโตไปที่ต่างประเทศด้วยเช่นกันเช่นญี่ปุ่นนะฮะเพราะพวกเขาเนี่ยนะครับก็คือเติบโตมาก่อนเข้มแข็งก่อนแล้วก็แก่ก่อนถูกไหมแต่สิ่งที่ไม่หายไปคือประสบการณ์ความรู้แล้วก็เงินทุนครับลองนึกภาพนะครับถ้าเราเป็นนักธุรกิจที่เก๋าเกมอยู่ในญี่ปุ่นนะครับลงทุนญี่ปุ่นจนร่ำรวยแบบว่าเกาะ S curve ของญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตมาตามลำดับแล้วเนี่ยนะครับวันนึงญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มนิ่งเริ่มตันเนี่ยคุณจะตายกับญี่ปุ่นไหมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะคุณก็เอาโน้ตฮาวความรู้มาลงทุนในต่างประเทศเช่นกันก็คือแบรนด์คุณก็มีอยู่แล้วเงินคุณก็มีประสบการณ์คุณก็มีญี่ปุ่นก็เลยลงทุนในไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งธุรกิจไทยเนี่ยหรือว่าบริษัทไทยเองก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเองก็เติบโตผ่านการเติบโตของประเทศถูกไหมฮะนักลงทุนนักธุรกิจไทยเนี่ยก็ร่ำรวยขึ้นมาเป็นเจ้าสัวกันอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้พอไทยเนี่ยเริ่มที่จะผ่านจุดพีคไปแล้วเริ่มจะอิ่มตัวประมาณนึงแล้วเนี่ยครับเขาเนี่ยก็หาช่องทางการลงทุนไปต่างประเทศเช่นเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายๆกับไทยแล้วเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าประชากรยังเป็นหนุ่มสาวอยู่การเติบโตค่อนข้างดีค่าแรงเนี่ยค่อนข้างต่ำการลงทุนก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับทุนไทยเองเนี่ยเรียกว่าแค่ทำเหมือนเดิมแต่ไปทำที่เวียดนามเนี่ยเรียกว่าจบเลยนะไม่ต้องคิดเทคโนโลยีอะไรเยอะคือธุรกิจเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนแปลผันกันอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อก่อนไทยของเราเนี่ยพวก modern trade เนี่ยเราก็ไปดูต่างประเทศมาเช่นอเมริกาเนาะแล้วก็มาทำที่บ้านเราแล้วเกิดพวก modern trade retail ที่เจ๋งๆมากมายแต่พอวันนี้เนี่ยธุรกิจยุคใหม่เนี่ยมันเป็นแบบดิจิตอลเป็นแอปกันมากขึ้นต้องยอมรับว่าเมืองไทยของเราอาจจะปรับไปตาม S curve ใหม่แบบนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะทันนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยการใช้ท่าเดิมๆในประเทศใหม่ๆที่กำลังเติบโตเช่นเวียดนามเนี่ยเฮ้ยเป็นท่าที่ดีเหมือนกันนะแล้วนี่ก็มีหลายเจ้าที่เข้าไปทำแบบนี้ในเวียดนามนะครับบริษัทแรกนะครับก็ได้แก่ทาง CPF นะเป็นแม่ทัพสายเกษตรและอาหารของไทยเราเนี่ยที่ไป เยือนเวียดนามครับรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับรายได้จากเวียดนามเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 21% ของรายได้ทั่วโลกของ CPF เลยนะครับตีเป็นเงินเนี่ย 1.2 แสนล้านบาทเลยครับต้องบอกว่า CPF เนี่ยถือเป็นหนึ่งในธุรกิจที่บุกเบิกรากฐานของเวียดนามมาอย่างยาวนานนะครับก็เรียกว่าไปลงทุนก่อนใครเลย จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนเวียดนามไปแล้วครับและก้าวต่อไปของเขาเนี่ยก็เตรียมตัวเข้าตลาดทุนเวียดนามด้วยนะก็คือจดทะเบียน IPO ที่เวียดนามนะครับหรือบริษัทที่2ครับก็คือ Central Retail ฮะก็เป็นเจ้าของศูนย์การค้าแบรนด์โกนะครับแล้วก็ Tops Supermarket ครับเซ็นทรัลเนี่ยก็เป็นเจ้าสัวใหญ่ในเมืองไทยอยู่แล้วที่เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับแต่เขาเอาความรู้โน้ตฮาวของเขาเนี่ยไปทำที่เวียดนามด้วย ปัจจุบันเนี่ยนะครับสร้างรายได้ไปกว่า 1.4 พันล้านดอลลาร์นะครับประมาณ 49,000 ล้านบาทครับอันนี้คือในปี 2024 นะครับและสาขาของเขาเนี่ยก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับมีการตั้งเป้าว่าให้ครอบคลุมประมาณ 55 นะครับจาก 63 จังหวัดของเวียดนามครับแต่ในคลิปนี้จะชวนเจาะลึกนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมด้านนิคมอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับเพราะหลายคนก็มองว่านิคมอุตสาหกรรมไทยเราแข่งกับเวียดนามยากแล้ว FDI เวียดนามเข้ามาเยอะมาลงทุนเยอะกว่านะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่านิคมอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยเจ้าตลาดอย่างเช่นอมตะนะครับรวมถึง WHA เนี่ยก็ไปทำธุรกิจที่เวียดนามกันด้วย ซึ่งธุรกิจนิคมธุรกิจอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับก็ต้องเป็นการซื้อที่ดินขายที่ดินพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถูกไหมฮะทำไมล่ะธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาแบบนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นคนไทยเข้ามาทำธุรกิจด้วย อย่างไทยเราเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นใครมาทำธุรกิจอสังหาเมืองไทยนะครับเช่นพัฒนาอสังหาสร้างบ้านนะครับทำนิคมอุตสาหกรรมก็เป็นของไทยหมดครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าเวียดนามเนี่ยเติบโตจริงๆนะครับราคาที่ดินเนี่ยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นประชากรก็ดีแรงงานราคาถูกครับแต่กับการนิคมอุตสาหกรรมรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ได้แค่มีที่ดินนะฮะแล้วก็เทปูนลงปูนลงโครงสร้างพื้นฐานแล้วมันจะอยู่ได้ มันต้องมีเทคโนโลยีด้วยในการบริหารทั้ง supply chain บริหารทั้งเรื่องของ warehouse นะครับอีกทั้งเนี่ยจะมีเรื่องของตัวพลังงานสะอาดครับจริงเวียดนามเนี่ยทุกอย่างพื้นฐานพร้อมแต่เทคโนโลยีเนี่ยและโน้ตฮาวเนี่ยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยบริษัทที่มันเป็น global company ที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูงรวมถึงภาพลักษณ์ความเป็น Green ESG เนี่ยนะครับเขาต้องการให้คนที่ทำแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีเทคโนโลยี อย่างเช่น WHA หรือว่าทางอมตะนะครับรวมถึงนะครับ WHA เนี่ยหรืออมตะเองเนี่ยก็มี partner นะก็คือคู่ค้าเช่นญี่ปุ่นเช่นจีนเนี่ยอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะครับ การที่บริษัทจีนเนี่ยจะไปเปิดที่เวียดนามเนี่ยนะครับแหมเขาก็เป็นแบบ global เขาก็ไปอยู่ไทยอยู่ทุกที่นะฮะดังนั้นเฮ้ยผมอยากให้คุณไปทำด้วย อย่างอมตะเนี่ยเห็นภาพชัดนะครับว่าคู่ค้าของเขาเนี่ยขอให้อมตะไปช่วยลงทุนเอง ไปทำนิคมให้หน่อย ฉันจะมาซื้อเธอมาอยู่กับเธอนี่แหละ อะไรประมาณนี้คือแบบ partnership ที่เหนียวแน่นเข้มแข็งครับ ต่อไปเนี่ยมาเจาะลึกที่ WHA กันดีกว่านะครับ WHA เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการโฟกัสนะครับบุกเวียดนามอย่างค่อนข้างเฉียบคมเลย คือไม่ได้หว่านแหไปไหน แต่ว่าก็บุกในสมรภูมิที่ตัวเองได้เปรียบสุดๆครับ คือต้องบอกว่าผู้บริหารนี่ครับเขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญตั้งแต่ในปี 2017 2018 แล้วนะครับว่าจะมีการย้ายฐานการผลิตจากจีนเนี่ยนะมายังแถบ Southeast Asia บ้านเรานะครับและจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจากสงครามทางการค้า ก็คือทรัมป์ 1.0 ยุคนั้นเนี่ยเขาก็มองเห็นภาพตรงนี้แล้วครับ เวียดนามเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะว่าติดกับทางจีนเนาะ รวมถึงประชากรหนุ่มสาวเนี่ยค่อนข้าง active ค่าแรงก็ค่อนข้างถูก แต่ WHA เนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าที่เวียดนามเนี่ยเขามีนิคมอุตสาหกรรมจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ยังขาดมาตรฐานที่เป็นระดับโลกครับ รวมถึงคุณภาพดิน ระบบน้ำ การจัดการสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัทข้ามชาติเนี่ยนะครับเขาต้องการครับ ดังนั้นเนี่ย WHA ก็เลยมองว่าจะเอานำมาตรฐานของ EEC บ้านเราเนี่ยที่เป๊ะๆแบบนี้ครับเอาไปสร้างมาตรฐานใหม่ที่เวียดนามกันครับ และจุดยุทธศาสตร์ที่ทาง WHA ไปลงทุนนะครับก็คือตรงเงียอานตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ อยู่ตรงติดสปป.ลาวแล้วก็ติดทะเลนะครับตรงนี้ครับก็เรียกว่าไม่ไกลจากกรุงฮานอยนะครับห่างประมาณสัก200 กว่ากิโลเมตรครับตรงนี้เนี่ยมีทางด่วนด้วยนะครับแล้วก็ใกล้กับท่าเรือน้ำลึกเกลือโลฮะแล้วก็ใกล้กับสนามบินนานาชาติด้วยนะครับเรียกว่าทำเลเนี่ยค่อนข้างเยี่ยมเลย จากขนของจะส่งออกเนี่ยก็ได้หมดครับเห็นภาพว่า WHA เนี่ยนะครับเข้าไปในอุตสาหกรรมที่ก็เรียกว่ามีเจ้าทะเลเจ้าตลาดกันเยอะอยู่แล้วนะ แต่ WHA เนี่ยก็ไปจับกลุ่มที่เป็นมาตรฐานสูงระดับโลกเลยนะครับรวมถึงเลือกทำเลเนี่ยที่ได้ดีด้วยนะ พื้นที่ของเขาไม่น้อยนะครับนิคมเขาเนี่ยตอน WHA Industrial Zone 1เนี่ยนะครับตรงเงียอาร์นี่นะครับมีพื้นที่ประมาณ 13,125 ไร่เลยทีเดียวนะและซึ่งเฟสแรกนะครับมีการเช่าไปแล้วกว่า 80% ครับคือจุดเด่นที่เขาชูนี่นะครับก็คือว่ามาตรฐานทางวิศวกรรมครับเช่นคุณภาพของดิน มีการอัดบดดินตามมาตรฐานสากลนะครับป้องกันปัญหาดินทรุดครับซึ่งพบบ่อยๆนะในพื้นที่ลุ่มของทางเวียดนามนั่นเองก็ถ้าอัดดินไม่ดีมันก็จะทรุดๆนะฮะเสียหายเยอะแยะกลับมาทำหลังนี่ไม่คุ้มครับรวมถึงนะครับระบบน้ำแล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าออกแบบโครงสร้างไม่ดีเนี่ยนะสิ่งแวดล้อมนี่เละครับพอมาตรฐานดีแบบนี้นะครับก็จับกลุ่มลูกค้าระดับโลกได้นะครับอย่างเช่นเกอร์เทคนะครับคือเกอร์เทคเนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากทางจีนนะครับเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่จากจีนก็หลักๆก็ทำพวก AirPods อุปกรณ์เสียงของ Apple นะครับดังนั้นเขามองว่า WHA เนี่ยไม่ได้มาแค่ขายตัวที่ดินเฉยๆแต่เขาขายทั้งบริการแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางอุตสาหกรรมด้วยอย่างเช่นช่วยประสานงานขอใบอนุญาตให้ด้วยนะครับและไม่พอครับสิ่งนี้สำคัญกับตัวนิคมอุตสาหกรรมก็คือเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับบางที่เนี่ยต้องใช้น้ำเยอะใช้ไฟเยอะถูกไหมถ้ามาอยู่ในนิคมของเราแล้วแบบขาดน้ำขาดไฟติดประต่ออะไรแบบนี้มันก็เจ๊งกันหมดนะครับอัน WHA เนี่ยก็เลยมีตัว WHA UP ก็คือ WHA Up นั่นเองคือหลายคนก็ทราบนะครับว่าทางเวียดนามเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานไม่ค่อยจะแข็งแรงเนาะไฟก็ยังไม่นิ่งเท่ากับบ้านเรานะครับแต่รู้ไหมครับว่าทาง WHA เนี่ยตัว WHA Up เนี่ยนะครับเข้าไปถือหุ้น 34% นะในโรงงานผลิตน้ำประปาจากทางแม่น้ำดวงครับก็เลยไปซื้อหุ้นโรงงานเอาไว้เลยนะครับเพราะได้แบบมาเสิร์ฟน้ำได้เต็มที่ได้หมายความว่าทาง WHA เนี่ยครับไม่ได้เงินจากแค่การขายที่อย่างเดียวนะแต่ได้เงินจากการขายพวกสาธารณูปโภคด้วยนะครับเช่นตัวน้ำครับแล้วเขาก็ถือหุ้นพวกบริษัทเกี่ยวกับโรงงานผลิตน้ำประปาแม่น้ำดวงด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับเรื่องภาษีเนี่ยนะทาง WHA เนี่ยก็อยู่ในโซนที่เป็นเศรษฐกิจพิเศษด้วยนะครับก็มีสิทธิพิเศษด้านภาษีด้วยครับและกำไรที่ได้มาจากทางเวียดนามเนี่ยก็อยู่ในงบของทางบริษัทด้วยนะครับทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยก็รับปันผลที่มากขึ้นครับและก้าวต่อไปของพวกเขาเนี่ยไม่หยุดแค่อุตสาหกรรมนิคมตรงนี้นะครับยังไปต่อจังหวัดใหม่ครับชื่อจังหวัดทานหัวซึ่งเป็นจังหวัดที่มี ศักยภาพสูงนะครับทางตอนใต้ของเหงียอานครับแล้วก็มีจุดเด่นด้านเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าเขามองว่าในปีนี้นะครับปีหน้าปีต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการใช้ AI แล้วก็ Data Analytics มากขึ้นมาจัดการนิคมนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับลูกค้าด้วยนะครับซึ่งจุดขายที่เหนือกว่านิคมท้องถิ่นอื่นๆนั่นเองนั้นสรุปโดยรวมนะเห็นภาพว่าเห็นไหมครับเวียดนามโตก็โตไปก็ดีดีใจด้วยนะครับแต่ซึ่งธุรกิจไทยอสังหาของไทยเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมฮะเขาก็มีโน้ตฮาวมีเงินทุนมี partner มีลูกค้าเขาก็ไปลงทุนที่เวียดนามได้ครับและเงินเนี่ยก็แบบเข้างบของเขาด้วยนะครับคนถือหุ้นไทยก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับอังกฤษเหมือนกับญี่ปุ่นนะครับบางครั้งเนี่ยญี่ปุ่นอาจจะโตต่ำนะอังกฤษเองยุโรปเองบางทีก็โตต่ำนะครับแต่บริษัทในอังกฤษในญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้โตต่ำนะยังคงเติบโตได้เพราะว่ารายได้ของเขาเนี่ยเป็นแบบ global ไปแล้วนะครับเช่น Uniqlo อะไรแบบนี้ฮะกลับมาจริงๆนั้นเรื่องของตัวหุ้นไทยบริษัทไทยเนี่ยครับก็ไม่ได้แปลว่าเนี่ยจะโตต่ำตามไทยถูกไหมก็สามารถที่จะโตไปเพื่อนบ้านได้ด้วยแบบ culture เราคล้ายๆกันนะครับ know how ก็เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าทำในไทยได้ทำเวียดนามก็ทำได้เหมือนกันไม่ต้องไปใช้แอปเทคโนโลยีเหมือนกับทางอเมริกาที่เขาผลิตแอปขึ้นมาเราแค่เอาของไทยของเราเนี่ยมาตรฐานไทยๆเนี่ยที่แบบดีอยู่แล้วเนี่ยครับไปวางที่เวียดนามก็ใช้งานได้เลย แข่งขันกับคนเวียดนามได้เลยครับทุกคนผมเชื่อว่าประเทศไทยยังโตได้นะครับแต่ว่าอาจโตในรูปแบบที่ไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนที่ญี่ปุ่นเป็นนั้นการลงทุนของสัตว์ไทยเองเนี่ยก็มีทางออกเช่นเดียวกันครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันนะฮะและถ้าใครสนใจเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับและถ้าใครสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าใครแบบมีเครดิตมี statement มีอะไรพวกนี้ดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเอามา leverage มากู้ซื้ออสังหาเนี่ยคุ้มนะครับเพราะวันนี้เนี่ยค่าเช่าสูงกว่าค่าผ่อนแล้วครับถ้าใครอยากลงทุนในแบบมั่นคงเติบโตนิ่งๆแล้วก็มี cash flow ดีๆต้องห้ามพลาดคอร์สนี้นะ add มาที่ add LINE Kim Property Live ได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายนี้ถึงนั้นกว่าก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.